หลายท่านนะครับ คงจะเบื่อหน้าเฮียรีวิวแล้วใช่ไหมครับ เบื่อหรือยังครับถามจริง ถ้าเบื่อแล้วนะครับ ไม่ต้องบอกครับกดข้ามเลย <laughs> เพราะเฮียรีวิวก็จะมานำเสนอแล้วก็โผล่หน้ามาอย่างนี้เหมือนเดิม ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง เป็น ดับเบิลยู สองสองสอง จ่อคิวกันมาเรื่อยๆ น่าจะเป็นคันที่เกือบ ยี่สิบ แล้วนะครับ นี่คันหนึ่งคอนเซปต์ของรถคันที่ สิบ กว่าที่จองเข้ามานะครับ จะเป็นคอนเซปต์ของ ดับเบิลยู สองสองสอง ทั้งคันแล้วอะเกือบมองไม่ออกแล้ว มองท้ายคุณดูนะครับ ถ้ามองท้ายคนขับรถมาเนี่ยตามท้ายเนี่ย มองยังไงก็ สองสองสอง ครับนี่ฮะ ฝาออโต้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ครบครบเลยนะครับ อ่ะ ปิดไป ฝาดูดปุ๊บ ดูดเข้า นี่ฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมแหมช่วงเย็นๆแบบนี้ผมชอบมากเลยนะฮะ ดูบรรยากาศท้องฟ้านะครับ แสงทอเหลืองอำไพออกส้มๆ ถึงหน้าจะย้อนแสงก็ไม่เป็นไร ดู feel ตอนเย็นก่อนนะครับ ที่ศูนย์บริการ BANKKIN นะครับนะฮะเพราะว่าหลายท่านนะครับ คงจะเบื่อหน้าเฮียรีวิวแล้วใช่ไหมครับ เบื่อหรือยังครับ ถามจริง ถ้าเบื่อแล้วนะครับ ไม่ต้องบอกครับ กดข้ามเลย <laughs> เพราะเฮียรีวิวก็จะมานำเสนอแล้วก็โผล่หน้ามาอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่สำหรับผู้ที่ใช้รถ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง S-Class สี่ประตูนะเออ S-Class สองสองหนึ่ง S-Class มันก็สี่ประตูอยู่แล้วจะบอกทำไม <laughs> นะ S-Class เนี่ยเป็นระดับอ่ารถผู้บริหารนะครับ ส่วนใหญ่ที่เข้ามานะครับ ก็เป็นผู้บริหารจริงๆนะเป็นผู้บริหารอ่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ ที่ใช้รถนะครับ ผมเจอลูกค้าทุกวงการจริงๆนะอ่ะไม่พูดถึงละไม่เอานะครับ เพราะว่าคงจะทราบนะครับว่าก็มีหลากหลายอาชีพนะครับ ทหารตำรวจสสนักการเมืองนะครับ ผู้ว่าเป็นต้นนะ เพราะเดี๋ยวไม่ได้เอ่ย ไม่ได้เอ่ยชื่อ <laughs> ไม่ได้เอ่ยถึง ก็มีหลากหลายจริง ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการเอง ก็มีนะครับ เจ้าของกิจการใช้รถ S-Class นะครับอ่าอ่ะมาดูนะคันนี้เนี่ย เห็นไหมครับโอ้โหเปิดประตูทุกบานเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยเตรียมจะส่งนะครับ ลูกค้าท่านผู้ชมดูนะครับคันนี้เนี่ยมีความโดดเด่นมากๆนะครับ เพราะว่าคันนี้เราทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ แต่เดิมเนี่ยเป็นสีบรอนซ์นี่แหละ แต่คราวนี้เนี่ยเราทำการอาบน้ำแล้วก็สาดสีใหม่หมดนะครับ ดูเมทัลลิกสีบรอนซ์ดูความเงา เพราะว่าคันนี้เนี่ยหลังจากที่ทำสีเสร็จปุ๊บ ผมทำการเคลือบนี่ฮะเคลือบเซรามิกนะครับ สิบ เอช นะฮะโอ้โห ตัวนี้มีความหนาและเงางามมาก คุณดูฝากระโปรงนะ แผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะ ดูโห ดูความเงา ดูความเยิ้มของตัวสีตัวเซรามิก เห็นไหมครับ อ่าอันนี้ผมเตรียมส่งนะ คันนี้เนี่ยโฉมอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะครับ ไม่รู้จริงๆนะฮะ แต่จาก ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง เป็น ดับเบิลยู สองสองสอง เห็นไหมครับ โฉมเป็น ดับเบิลยู สองสองสอง แล้ว แต่ชุด part ผมก็นึกไม่ออกครับว่าเป็นชุด part โฉมอะไร เอ๊ะทำไมเข้ามาทำเยอะจังนะครับ ในโฉมนี้นู่นข้างในคันหนึ่ง นะ ก็ร่วมกว่า สิบกว่าคันแล้วนะครับ ผลงานของทางศูนย์บริการ Banking นะครับสิบกว่าคันละนะเฮียรีวิวก็มารีวิวให้ดูกันสดๆนะครับ เนี่ย S-Class คุณดู นะครับ อ่า ฝากระโปรงนะครับ นี่ กระจังหน้าเงาเงานี่นะฮะ ไฟหน้า อันนี้ให้ดูคือ fitting นะครับก็คือว่าไฟหน้า นะครับ ด้านข้าง นะฮะ ฝากระโปรงกับช่วงไฟ นี่ก็คือชุด fitting อ่ะมองด้านหน้านะคุณดูนะครับ นะ กระจกข้างก็เป็นแบบ ของสองสองสองแล้ว นะ อันนี้คันนี้นะครับ นี่คันนี้กระจกข้างเป็นสองสองแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ คอนเซปต์ของรถคันที่สิบกว่าที่จองเข้ามานะครับ จะเป็นคอนเซปต์ของ ดับเบิลยู สองสองสอง ทั้งคันแล้วอะเกือบมองไม่ออกแล้วนะครับ นี่ครับ คุณดูด้านท้ายฝาเป็นฝาสองสองสองฝาด้านท้ายนะครับ สังเกตนะครับ ฝาด้านท้ายจะเทลงมาอย่างนี้นะฮะ นะครับ ถ้าฝาเดิมตรงนี้จะเป็นทรงเหลี่ยม ฝั่งนี้เป็นทรงเหลี่ยมนะ อ่า นี่ผมเฉลยเลยนะ ก่อนหน้านี้ที่ผมทำแค่ด้านหน้าและด้านหลังเนี่ย โดยไม่เปลี่ยนฝาเนี่ย ก็มองแทบ ไม่ออกอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวใหม่ล่าสุดนี่ผลิตออกมาเป็นฝาของสองสองสองเนี่ยครับ ก็เปลี่ยนฝาหลังด้วยนะครับ ช่วงตรงนี้ สังเกตช่วงนี้จะมีความ อ่า มีความหนานะครับ ระหว่างไฟกับตัวฝากระโปรงนี่ครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับ ตัวสองสองตัวนี้จะหนา แล้วก็เรียวลงมา จะเทลง เทลงมาแบบนี้ นี่ เทลงมาแบบนี้ นะ อ่า นี่จุดสังเกตนะครับ และตัวคิ้วโครเมียม สองสองสองเขาจะมีตัวหยักลงมาแบบนี้ นะ แต่ของเดิมมันจะเป็นเส้นตรง อ่า เท่ากับมองท้าย เอาพูดง่ายๆว่ามองท้ายนะครับ มองท้ายคุณดูนะครับ ถ้ามองท้ายคนขับรถมาเนี่ยตามท้ายเนี่ย มองยังไงก็สองสองสองครับ นี่ฮะ อ่า เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่ามองดูด้านนี้ เห็นไหมครับ นี่ <laughs> แหม่ ถ่ายรถอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเฮียทำไมต้องให้เฮียติดกล้องด้วย ผมนี่เบื่อจริงๆเลยหน้าเฮียเนี่ยไม่อยากจะดู โอ้โห มีคนบ่นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าครับทำไมผมอ่านความคิดของบางคนได้ถูกด้วย <laughs> อ่านความคิด อ่ะโอเคก็ ด้านท้ายก็สองสองนะอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนิดนึงก็ได้นะ อ่ะ กลับกล้อง นี่ครับ เห็นไหม ช่วงฝาท้ายทั้งหมดเนี่ย อ่านะครับ ฝาออโต้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับโอ้โห ครบครบเลย นะครับอ่ะปิดไป ฝาดูดปุ๊บดูดเข้านี่ฮะ fitting ครับ นี่เห็นไหมครับเส้นลาย fitting ฝาไฟท้าย เห็นไหมครับ โอ้โห เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าแล้วนะครับตอนนี้ นี่ฮะ ใส่พรมปัดฝุ่น เรียบร้อยนะครับ อ่ะใครที่ใช้ รุ่นนี้อยู่นะนี่ จ่อคิวกันมาเรื่อยๆนะครับน่าจะเป็นคันที่ เกือบยี่สิบแล้วนะครับนี่คันหนึ่ง จัดโคมหน้าไฟหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ฮะแล้วก็ นู่นคันนี้ก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยนี่ครับกำลังประกอบอยู่เลย นี่คุณดู นี่ครับ นี่คันหนึ่งโอ้โหเรียงคิวกันมาแบบ เยอะๆเยอะๆ <laughs> เอาโอเคใครใช้สองสองหนึ่งอยู่เอาคอนเซปต์แบบนี้นะครับอยากเปลี่ยนคอนเซปต์แบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับแล้วก็ติดตามชมนะครับเฮียรีวิวใน TikTok นะแล้วก็ช่องทาง YouTube Facebook ด้วยนะครับติดตามชมนะครับเร็วๆนี้นะครับสองสองหนึ่งนะครับเป็น ดับเบิลยู สองสองสอง มาในโฉม เอส สี่ห้าศูนย์ อ่ามาในโฉม เอ เอ็ม จี นะ อ่ามาในโฉม เอ เอ็ม จี เอส สี่ห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยว่าจะเนียนเนียบสวยงามหรูหราแค่ไหนในโฉม เอส สี่ห้าศูนย์ ครับ